ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ ลงปลาหนองธรรมชาติครับผม มื้อนี้ก็บัตร200 บาทครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ มีช่องไทยอีสานมาถ่ายนำครับผม นี่ครับ นี่ก็เตรียมสะดุ้งกลางไว้ถ่าลงแล้วครับผม
ครับช่วงนี้ก็
บัตร 200 บาทได้ครับผมพี่น้องมื้อนี้
8 นาฬิกาครับ 8นาฬิกา
ครับไปลุ้นนำกันครับสิหมานบ่เนาะครับพี่น้อง
23 นาที ผู้ใดยังกินข้าวกินน้ำเด้อก็มากินซะก่อนครับยัง
ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็กำลังที่ยกแล้วครับ
เอาเตรียมพร้อม
ย่างมาโลดย่างมาโลด
ใกล้ถึงเวลา
นะครับเด้อบัดนี้
มาเลิก
แล้วครับผม
เตรียมพร้อมยกมือครับพร้อมไป
มันบ่เลิก นั่นร้อยมาเอานั่นน่ะ
อ้าว
อย่าเฝ้ายก
ทางนาอ่างพร้อมไปครับ ทางนาอ่างพร้อมไป
มาโลดมาโลดนั่นน่ะ
ทุกคนเห็นยกมือทางนาอ่าง
ครับพี่น้องมันสะดุ้งกระเดืองไงครับ
อย่าเฝ้าเตียง
โอ้เห็นยกอยู่ครับ
โอ้โห ยกยังมาขึ้นนี่นี่ ปลาโดดนะครับพี่น้อง
พร้อมแล้วลุยครับลุย
ให้เพิ่นยกก่อน
เอาแล้วครับ
เอาเลยเลย
เพิ่นให้ยกแล้วครับผม
จะเฝ้ายกมัน
โอ้
โอ้ยนั่นแลนเนาะป่าเนาะ
ปลาครับพี่น้องโอ้ปลาคอป่ะนะ ปลา โอ้ดอกแรก
ก็ป่าน้อยแล่น
โอ้ถือปลาคอผมโอ้ยปลาตองน้อย
ป่าใหญ่กับน้ำเนี่ย มาโลดยางมาโลด
ปลาครับพี่น้องเบิ่งกันชัดๆเลยครับนี่โอ้
โอ้ยเลิกว่ายน้ำเป็นบ่ได้นี่
ครับ โอ้ยได้ปลาคอน้อยผมครับ นี่ครับโอ้ดอกแรกครับผมพี่น้อง
ข่อยก็สิเอาปลาละเตี้ย
เบิ่งครับตัวปลาขาวหัวแข็งครับพี่น้องโอ้ตัวงามดีครับ
ปลาขาวมันต้องห้าวด้วยเนาะ
ตั้งเร็วๆมีประทันเพิ่น เฝ้าตั้งมีประทันเพิ่น
ตำปลายังขอบ่งุ้ม
โอ้ดอกแรกยกดอกแรกก็ได้ปลาคอแล้วนี่โอ้ยเกาะ
โอ้กอต่อ ว่าแต่ปลาตอง
นี่ครับพี่น้องโอ้โหสะดุ้งกระเดื่องไงครับ
ใช้ได้ตัวใหญ่
โอ้นี่อันนี้ก็เกาะแต่ต่อ
ปลาไงไปทางไหนฮะ
ช่วยกันเด้ออย่าสะดุ้งขาด
ปลาไงหมุนตมบ่ฮะ
ช่วยกัน้
โอ ตายครับพี่น้องโอ้ผมนะครับโอ้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง
กำนันอย่าลอยเด้อกำนันอย่าเฝ้าลอยเด้อ ถ้าผมลอย
คือหมู่นี่มันมักยากเนาะ
น้ำแน่
ปล่อยปลาเขาแล้วเฝ้าไปยัง ได้แล้วมาแล้วเนาะ
ผู้ใดได้ตัวใหญ่ระวังเด้อ
ปาดครับพี่น้องสะดุ้งกระเดื่องใหญ่ครับโอ้โหยืนเยอะกันเนี่ย
มีตัวละ 30 โลอยู่
นะครับแต่ละบาทครับของเพื่อนถือครับผม
มีตัวละ30 โลอยู่ระวังดีๆครับระวัง
นี่ครับ
แม่แม่ครับ
ดีๆอันตรายเกิดได้ง่ายๆ
แม่ครับ
อุ้ยออกแล้วครับ
แม่กระเดือง
ใจเย็นๆก็ได้ ครับผู้ใดถือตัวใหญ่ก็ช่วยกัน
แม่กระเดืองแม่กระเดือง
โอ้สะดุ้งตั้งทับกันบ่ครับ โอ้ยว่ายังยกบ่ขึ้น
ผู้ใดถือตัวใหญ่ช่วยกันเลยช่วยกัน
โอ้เกี่ยวบอก โอ้ยปลาขาวหัวแข็งโอ้ตัวงามเลยครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ก็ใหญ่อีหลีครับเบิ่งแล้วก็มี 30 โลอยู่
ตัวงามเลยปลาขาวหัวแข็งเนี่ย โอ้ย
สะดุ้งบ่หมานสะดุ้งบ่หมาน
ปลาตองตัวซ้ำกับปลาขาวเลย
ถ้าใครพยาบาลพื้นละ100 บาท
สองกายไปใส่เบิดเนาะ
พักยังไก่เกียครับ กำนันซื้อน้ำผมบ่พื้นละ 100
โอ้เอายังไม่ได้เยอะครับพี่น้องพวกเราโอ้โหปลาตะเพียนตัวนี้
กำนันก็ซื้อคือกัน
ปลาเป็นโลปนะครับ
ปลาน้อยแล้วป้อน
โอ้ ของเจ้านี่ได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ
ลำบากซะเหลือเกิน <laughs>
<laughs>
เอาวันนี้ลงแล้วพยาบาลสิลอยลงได้วันนี้นะ แต่ว่าอย่าท่วงพยาบาลนะ
โอ้ไปนี่มันก็ใหญ่เลย
ครับระวังต่อเด้อผู้ไปไว้เด้อระวังต่อเด้อ
โอ้โหปลาตองน้อย
โหตั้งต่อบัดนี้
ครับคุณหอนระวังต่อดีๆครับ
เดี๋ยวปลาตองน้อย2ตัวนะครับ
เกิดเจ็บเกิดอุบัติเหตุระบดีขัดบ่คุ้มระวังดีๆ
โอ้ยยกสะดุ้งขึ้นมันบอนอยู่ตารางเลยครับ
มีหลังใดครับสะดุ้งหลังใดบทหีบปลา เอาขึ้นมาไวๆ
ห่วยมันล่มพัดแต่ฮะนี่
โอ้ปลาขาวโดด โอ้คนหลายครับพี่น้องโอ้สะดุ้งตั้งทับกันนะครับ นะครับเมืองทางนี้ครับ
เนี่ย
อ๋อลืม <laughs> โอ้ของอีกแล้วพี่น้อง
แน่นอนแหละ
โอ้ คุณครับของจะต่อครับโอ้ทีมงานเฮาเป็นไงเนาะมื้อนี้ โอ้
ท่านป่าย้อนต่อนี่ละ
หมดได้ปลาย้อนต่อแล้วมื้อนี้ครับ โอ้ยครับดังนี้ครับ คุณนะครับพี่น้องโอ้โห โอ้ปลาคอใหญ่มื้อน่ะ โอ้มีคนได้ปลาคอใหญ่อีกแล้วนะครับ
เอาอย่างดีๆนะสะดุ้งนะถูกแล้ว
นะครับโอ้พี่น้อง ได้ปลาคอใหญ่แล้วครับคุณทางคุณครับ
ครับเงียบไป สงสัยไปแล้วยังหรือยัง
ปลาคอใหญ่ที่สะดุ้งอีกแล้วครับผม
ผู้สาวเท่านั้น
ครับพี่น้องตอนนี้ ไอ้ห้องกันได้ส่งยกแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ยกมาค่าจะต่อครับผม ตอนนี้ก็ว่านแหแล้วครับผมพี่น้อง เอาครับไปเป็นพี่น้องคนอื่นกันครับผมโอ้มึงเพิ่นยกกันยังถือปลาอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้สะดุ้งกระเดื่องครับมาหลายด่างอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
ไอ้เบิดผู้ป่านใหญ่นี่ มันฟาดเราบ่ฟาดเราบ่
อืม
นี่ว่านฟาดเรา
นี่ครับพี่น้องเอาละครับ โอ้ยโศกไงครับผม
แนวตักเขามีบ่
เป็นคนมาซอยแล้วครับโอ้ยมีคนมาซอยแล้ว <coughs> โอ้ยโอ้ยไปแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ย โอ้สีกสะดุ้งมันเลยครับผม ไปแล้วไปใส่รูบานนี่ โอ้ยยีสกใหญ่ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่โอ้ยเอาบ่ทันครับ
แนวตักเขามีบ่คือบ่ตักบ่ อะไรก็ต้องเอาขึ้นมาตัก
เป็นไงคือบ่
บ่ได้ดอก
นั่นแล้ว
ทีมงานเฮาตอนนี้ก็โอ้ยบ่คือครับพี่น้อง
มันเรียนเขาเองมัน
ยกสะดุ้งก็บ่ได้ว่านแหก็บ่ถือครับตอนนี้ นะครับถ่ายคนอื่นไปก่อนแล้วกันครับผม
ตำหน้าตำหลังนี่ละมันลบหน้าลบหลังลงมาละ
โอ้
นี่ก็มี
เสียโลกเจ้าก็บ่อยากได้เนาะบัตรละ200ก็ได้
โอ้ยด่างนี้ปลาขออะไรปลาขาวออกมาจากเหือนะครับ สะดุ้งกระเดืองใหญ่เฮานี่โอ้ยเอาคักอีหลีครับพี่น้อง
แหงอาจ
ห่างแล้วครับพี่น้องปลาเริ่มห่างๆแล้วบัดนี้ครับผม โอ้ ไป โอ้ โอ้ยใครอยู่ครับมีคนอยู่ไกลครับผม
ว่าเสี้ยนปลาเสี้ยนปลานั่นน่ะ
โอ้กัน โอ้ยเรียบร้อยครับผม โอ้สวายใหญ่ครับ ปลาพริกว่าสั่นครับเพิ่นว่ามันสบายนะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับผม ปลาได้ตัวใหญ่นะครับ ครับผมโอ้โหเบิ่งครับพี่น้องโอ้ปลาคอตัวนี้2 โลกว่าได้อยู่นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง มันหมานครับ ของเจ้านี้พี่น้อง <laughs> ปลาคอตาบอดว่าท่านครับ นี่ครับโอ้คนหลายอยู่ด้วยครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งของเจ้านี่ครับพี่น้องโอ้โหเพิ่นหมันนะครับนี่ คุณนะครับ โอ้ได้หลายครับ
พุ่นนี่พุ่นแล้วทุ่งไว้เดียวทุ่งไว้
ยกผู้เดียววันนี้ครับพ่อ
ยกผู้เดียว
ปลาหาหมันนะครับมื้อนี้ นะครับโอ้ปลาขาวตัวงามเลยครับพี่น้อง นะครับ โอ้หมันครับเจ้านี่ บัตร200 บาทครับมื้อนี้พี่น้อง ครับพี่น้องก็เป็นผลงานของไอ้ทีมงาน Humnoi Family ของเราครับ <laughs> บ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ได้ปลาคอตัวเดียวครับ นี่ครับโอ้ปลาคอกระต่ายละ นี่แหละครับมื้อนี้ นี่ครับปลาตองก็ได้ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง แต่ปลาขาวตัวงามดีครับคุณครับโอ้ นี่แหละครับบ่หมานครับพี่น้องโอ้ทีมงานเรามื้อนี้ บัตร200 บาทครับผม ครับนี่ก็ผลงานของทีมงานเราอีกคนหนึ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ อุ้ย ออกได้ละ แต่กล้องบ่ตึกปลาคืออะไรเปิดของบ่เป็นครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ นะครับ ปลาตองหน่อยได้หลายนะครับนี่ นะครับ โอ้ เกือบครึ่งของอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับโอ้ส่วนมาก ปลางามก็มีแต่ปลาขาวของแข็งแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ถือว่าได้อยู่นะครับนี่ จะได้บ่หลายครับผมนี่ ครับโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ ผมก็พอไว้ส่ำนี้แล้วครับผม เป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ